Roithai Idea.
สวัสดีค่ะ พบกับนุกและรอยไทยไอเดียนะคะ วันนี้มาพร้อมกับภารกิจอาหารนานาชาติค่ะ กับเมนูที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวแกง ขั้นตอนแรกค่ะ เปิดเตาทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่นี่ค่ะ รอยไทยน้ำแกงกะหรี่นะคะ ใส่ลงไปทั้งกล่องเลยค่ะ ที่เตรียมไว้นะคะ ปอกเปลือกให้เรียบร้อย ใส่ลงไปเลยค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ กับเต้าหู้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ทิ้งเอาไว้ค่ะ ให้เนื้อกุ้งกับลูกชิ้นปลานะคะ สุกค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวไปจัดจานกันเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ทานแล้วเข้ากันเข้ากันค่ะ แล้วก็น้ำมันพริกเผานะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้ความสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็รสชาติด้วย เอาละค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวแกงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวแกง ว่างๆคุณผู้ชมก็ลองไปทำทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ
Ampolfood.